สวัสดีครับผมตอนนี้ก็ ยังอยู่ ที่ตำบลกกตูมนะครับ ก็มาเจอสถานที่ ถ่ายรูปสวยๆอีกแล้วนะครับผม เป็นสถานที่ชมวิวเอ้ยไม่ใช่ชมวิวสิเป็นสถานที่สวยๆเนาะ เห็นว่า เป็นสถานที่ที่รัชกาลที่ 9 มาสร้างไว้นะครับผมเพื่อที่จะให้คนมา เที่ยวนะครับผมมา เดินเล่นมาถ่ายรูปนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ จุ๊บแมปนี่ครับผมเป็นสะพานไม้นะครับ เป็นสะพานไม้ เห็นไหมครับ ก็ เห็นว่าทำมาโอ้สร้างมานานแล้วนะครับ ก็ จะมีเสียวๆบ้างนะครับ โอ้โห โอ้ เป็นสะพานไม้ที่ เก่านะครับ เห็นชาวบ้านบอกว่าก็ขึ้นมา ได้ปกตินะครับผมข้ามได้ปกติ แต่ว่า สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็ดูเสียวๆนะผมขึ้นมาจุดนี้ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ <laughs> ถ้าเดินไปนะ ดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็ยังเป็นภูเขาสวยๆนะครับ อันนี้ก็ลุง <laughs> ตามนะครับกาขึ้นมาอยู่บ้านละเนี่ย ผมขึ้นมานี่ผมยังเสียวเลยบอกกาย่างไปต่อเนี่ย
ย่างได้
แม่นบ่ ย่างได้เนาะ แต่ว่าไม้มัน โยกเยกเอ้ยนะด้วยนะเนี่ย สึบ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 โอ้ย เนาะ โอ้ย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 
มันดอกมันแล้วมัน เป็นสะพานเก่านะครับ
เป็นสะพานเก่านะครับ
ที่สร้างไว้ให้กับชาวบ้านนะครับก่อนที่จะสร้างสะพานนี้
และ ที่ เมื่อก่อนมันยังไม่มีสะพานฝั่งนี้นะครับแล้วก็ มันจะมีสะพานฝั่งนี้นะครับที่รัชกาลที่ 9 สร้างไว้ให้ชาวบ้าน สัญจรไปมานะครับ
ย่างหมดรถ
และทีนี้ก็โอ้ย แล้วตอนนี้ก็ มีสะพานตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็เลย ฮะ
เขายังแข่งคู่กันเลยไหม
เอ๊ะผมอยู่นี่ก่อนเอายางก่อนเลย
เอา
และ
เดี๋ยวก็ <laughs> เดี๋ยว
สะพาน แล้วส่วนมากก็จะสัญจรสะพานนี้นะครับทีนี้แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีคนมา ขึ้นมาถ่ายรูปอะไรปกตินะครับ
อย่างพร้อมกันแล้วก็เป็นระยะเหมือนกันเนี่ย
แต่ก็สูงนะครับตกลงไปเนี่ยนะโอ้ย
สะพานเก่าฮักเปาเนี่ยหลายปีเนี่ย
โอ้มีพวกสายไฟด้วยนะครับฮะ เดินก็ต้องระวังด้วยนะครับเนี่ย มี
สูงด้วยอ่ะ
สายไฟ
เจ้าจ้าง1,000 ย่างข้ามไปเนี่ย
ฮะ อะไรบ่ผมไปได้เด้เนี่ย
นั่นบอก
เออ จ้าง1,000ผมก็ย่างไปเลยได้เนี่ย <laughs>
เป็นยังมารับผิดชอบเลย
เออ
วางไปดีสักวันนี้ต้องส่งเลย
บ่ละ <laughs> อยู่แถวนี้แหละครับ ผมก็
ดูสาวๆเดี๋ยวมันจะขึ้นมาได้ไหมดูมึงทำมึงสาวๆเด้อ เออครับเอามาทักทายที่เขามาถ่ายดิครับ
ดู นะ
เขามาทักทายเขาดิ
โอเคมา ดูน้องๆมาขึ้นสะพานลอยนะครับ
มาดิ
<laughs> เบิ่ง
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้กันนะครับก้าวแรกก็ตกใจแล้วนะครับบลับบลับ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊
แล้วก็ต้องเหยียบตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะ
ปุ๊ ปุ๊ก็ปุ๊บปุ๊จากเทือนเนาะ
โอ้
ฮะ มีเสียงคำรามออกมาแล้วนะครับ
เป็นไรเป็นไร
นี่ไปยืนแถวๆนี้ก็ได้นะที่ถ่ายรูปนะ
เป็นไร ไปสิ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 
นี่โอเค เบิ่งกับเจ้าก็ยอมขึ้นคือยอมกินกับข้าวมันสิเมิดปะเนี่ยแหละครับ
ไปแม่
ยอมขึ้นมา
ไป ให้ถึงกลางสะพานนะจะไปถ่ายรูปให้
โอ้ตาย
ไป
อยู่แถวนี้ก็ได้นี่มองบาวิวเนี่ยนี่มองบาวิวยืนนี่
อย่าไปเหยียบไม้ที่มันดอก อย่าไปเหยียบ
ดู อยู่แถวนั้นก็พอแล้วล่องลอยบาวิว เน็ตโอ้ยอย่าไปสยองขวัญแทนเนี่ย
หนูก็ว่าหนูจ่อยอยู่นะ
<laughs> หนูก็หนูจ่อยอยู่นะนะครับ
อ้วนไหมชุดนี้อ้วนไหม
โอ้ไม่อ้วนครับผมไม่อ้วนไม่อ้วน
ไปเลยสาวๆไปถ่ายรูปไป
เร็วๆมาถ่ายรูป
ดูอ่ะ แอดของพ่อใหญ่ซานไซสิถ่ายรูปนะครับแต่ก็ถ่ายรูปให้ก่อนเด้อเป็นเอาหนึ่งสองสองสามได้พับได้แสงสวยว่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม
อ้วนไหมพี่ตามมาถ่ายรูปแบบชอบแบบว่าอ้วนหรือท่านี้อ้วนท่านั้นท่านี้นะ
ปั๊ม โอ้ยสองคนปัดขึ้นเป็นหยางไปแบบนี้แบบนี้ระวังได้
มันรับน้ำหนักมาไหวด้วยกันดอกนี่นะ
มันมีแต่คนจะจ่อยได้หยางไปก็ได้
เอาก้าวขอจากรูปเนี่ย
เอาโอเค
เอา
ทำติดบวิวบวิว
พี่แพมขอถ่ายรูปกับพี่ชายได้ไหม
ดูนี่นะครับผม
มา คู่กันเลย
ว้า แม่มึง
ว้าย
อันนี้สายไฟด้วยนี่อย่าไปจับแหงเด้อสายไฟเด้อ
โอเคเอา หนึ่งสองสาม นี่โอ้แจ๋วแจ๋ว
โอ้
เอาวางไว้ก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ลุง ก่อนนะครับ <laughs> ลุงตูมตาม
โทรศัพท์เก็บกระเป๋าไว้เดี๋ยวได้ที่
เอา
เดี๋ยว
หนึ่ง หนึ่ง สองสาม โอเคโอ้แจ๋ว
ไปอีก
บอกแอคท่าหน่อยแอคท่าใหม่
มันได้แสง มันได้แสงครับแอคท้าใหม่บ่กะ
เร็ว
เฮ็ดเอาเลยผมบอกบ่ถึก
อ้วนไหมถ้ามันอ้วนบอกว่าอ้วนอย่ามืออย่าขึ้นหมู่บ้านอย่าไม่อ้วน
โอ้
เดี๋ยว
ไม่อ้วน
จ้อยอยู่จ้อยอยู่
ไปถ่ายให้หน่อยก้าวมาถ่ายให้กัน
บ่
ให้น้องถ่ายให้
อ่ะถ้าน้องใครให้ต้องเอา
โอ้ย
อันนี้ออกมาจังได้เห็น กดเก็บเลยนะ
มาเป็นตากล้องให้หน่อย
ก็อยากให้ลูกเป็นยูโด
ถ่ายเป็นอยู่เนาะ มือข้างหนึ่งจับอันนี้ไว้ก็ได้ยามมันตกก็ได้
มาแอคท่ายังไงอย่างงี้ ไหม
แป๊บหนึ่งนะครับโอ้ยเดี๋ยว
เอาวางก่อนวางก่อนวางก่อน
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ